อินนัชชัยฏอนยันฟิรุมินัลบัยติลลซีตุกเราะฟีฮิซูเราะตุลบะกอเราะห์ แท้จริงแล้วชัยฏอนเนี่ยมันจะหนีออกจากบ้านที่มีการอ่านซูเราะห์บะกอเราะห์ อ่านหรือเปิด ถ้าเปิดแต่มันก็อ่าโอเคเราจะได้อ่านไปด้วยอ่าโอเคนะแต่ถ้าบางบางคนก็คิดอย่างนี้ว่าอ่าเปิดไปเราก็จะได้อ่านไปด้วยอะไรด้วยแต่อ่านน่ะคือดีที่สุดบอกงี้ พี่น้องครับนบีบอกว่าอย่าทำให้บ้านของพวกท่านนั้นเป็นเหมือนสุสานคือไม่มีการอ่านกุรอานไม่มีการทำอิบาดะห์เลย คนเรานี่แปลกนะบางยูซุฟ อิบาดะห์น่ะเอาแหละทำที่มัสยิดน่ะมันโอเคเพราะมันก็เป็นเรื่องปกติที่ทำอามัลอิบาดะห์ที่ที่มัสยิด แต่บางคนบางกลุ่ม เขาไปอิบาดะห์ที่กูโบเนี่ยที่นบีพูดแบบเนี้ย ที่บ้านมีคือมัสยิดละหมาดอยู่แล้วแหละที่บ้านละหมาดได้ไหมได้ แต่บางคนไม่ละหมาดครับที่บ้านกุรอานที่บ้านอ่านได้ไหมได้แต่บางคนไม่อ่านไปอ่านที่ไหนที่กูโบ ไปละหมาดที่ไหนที่กูโบพี่น้อง